นะอยากทราบว่าจะสร้างกรรมดีอย่างไรให้ชาติต่อๆไปเป็นคนมีสัมมาทิฏฐิและมีใจหนักแน่นไม่ทำบาปต่อแม้จะมีเรื่องยั่วยุ หรือถึงแม้ว่าจะมี สิทธิ์มากพอที่จะทำนะ ตอบง่ายๆก่อนว่าถ้า หวังว่าจะเดินทางต่อไปเรื่อยๆในสังสารวัฏนะพระพุทธเจ้าตรัสเองเลยนะว่า ไม่มีทางไม่ใช่วิสัยที่จะเลี่ยงนรก ไม่ใช่วิสัยที่จะเลี่ยงความพลาด ยังไงยังไงก็ต้องพลาด เพราะเกิดมันจำไม่ได้อะ ไม่รู้ว่าเคยเป็นใครมาก่อนทำอะไรมาก่อนมันถึงมาเกิดแล้วก็เถียงกันอยู่นั่นแหละว่านรกสวรรค์มีจริงหรือเปล่าชาตินี้ชาติหน้ามีจริงหรือเปล่าเนี่ยพอ ตายด้วยกันวันนั้นถึงได้รู้แล้วทุกวันนี้ก็ยังมีคนรู้กันวันละประมาณ 200,000 นะไม่ใช่ไม่มีคนรู้นะมีคนรู้กันประมาณ 200,000 ทุกวัน มีคนตายทุกวันเกือบ 200,000 ได้รู้ได้เห็นความจริงว่าตายแล้วไปไหน แต่พอรู้ มันก็สายเกินไปนะมันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้ว ที่ขึ้นสวรรค์ก็ไม่สามารถที่จะมาสั่งสมบุญให้สูงขึ้นที่ลงนรกก็ไม่สามารถที่จะ ทำดีชดใช้ความผิดแล้วก็ ลอยขึ้นมาจากนรกนะ ความลืมมันทำให้เราหลงความหลงทำให้เราเลือกที่จะตามใจกิเลสนี่แหละตัวนี้แหละเป็นเหตุที่ จะทำให้ก่อบาปก่อกรรมไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีทางที่ใครจะเป็นสัมมาทิฏฐิได้ตลอดแม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้งเมื่อท่านเป็นพระโพธิสัตว์ใหญ่อยู่นะท่านก็เคยมีความ หลงนะตามอำนาจ โลภะโทสะโมหะนะทำบาปทำกรรมท่านก็เล่าให้ฟังหมดเนี่ยว่าท่านเคย ไปนรกชั้นไหนมาเคยไปเป็น สหายแห่งเดรัจฉานชั้นไหนมานะคือไม่ใช่ว่าท่านจะสรรเสริญแต่ตัวเองว่าบำเพ็ญบารมีแต่ในดีมีแต่ดีกับดีนะท่านบอกเลยบอกว่าถ้าหากตั้งใจจะเดินทางท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏเรื่อยๆนะแล้วคิดว่าจะเป็นสัมมาทิฏฐิได้ตลอดไม่ต้องลงนรกเลยเนี่ยอันนั้นผิดแล้วแค่คิดก็ผิดแล้วนะท่านยกเอาตัวท่านเองเป็นตัวอย่างเลยนะว่าบุพในไปหาในอินเทอร์เน็ตก็ได้บุพจริยานะ เป็นสูตรที่ว่าด้วยความผิดพลาดนะที่พระองค์เคยทำมาแล้วก็ต้องไปเสวยผลกรรมเผ็ดร้อนต่างๆนานาแต่เอาละคือถ้าหากว่าเรายังไม่มั่นใจว่าเราจะสามารถ เข้าถึงพระนิพพานได้ในเร็วๆนี้ก็มีคำแนะนำคือนะ อันดับแรกเลยให้ถือเอาครูบาอาจารย์ที่ถูกที่ชอบนะเรียกว่าปรโตโคสะนะเป็นหลักอย่างเช่นกัลยาณมิตรเช่นพระพุทธเจ้าขอให้ยึดไว้อย่าไป เบี่ยงเบนไปไหนเลยนะไม่ว่าใครเขาจะล่ำลือกันเทพองค์ไหนศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่าให้ใจไขว้เขวเอาพระพุทธเจ้าไว้เป็นสรณะแค่พระองค์เดียวเลยนะเหนียวแน่นเลยแล้วก็พระธรรมคำสอนของท่านแล้วก็ พระอริยสงฆ์ที่เป็นสาวกปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามคำสอนของท่านเจริญรอยตามท่านเนี่ยนะเราเอาแค่นี้จะไม่เอาที่อื่น เนี่ยถ้าตั้งใจไว้อย่างนี้เป็นหลักแล้วก็ปฏิบัติตามคำสอนของท่านด้วยนะไม่ใช่ว่าจะยึดไว้ด้วยใจอย่างเดียวแต่ทำอะไรตามอำเภอใจนะแล้วด้วยความที่เรามีศรัทธากับทั้งมีทานมีศีลที่มีความมั่นคงในปัจจุบันตัวนี้นี่แหละที่จะเป็นพลังนะดลใจให้เราอยู่ในทางดีทางชอบแล้วก็เลือกทางที่ถูกมากกว่าเลือกทางที่ผิดนี่ตรงนี้แหละเป็นที่สุดที่เราจะสามารถสะสมเสบียงจากชาติที่ อุบัติใน ใต้ร่มเงาของพุทธศาสนาได้ชีวิตเนี่ยเป็นของน้อยนะครับแต่ว่ากรรมเนี่ยเป็นสามารถที่จะเป็นของใหญ่ได้ถ้าหากว่าเราโชคดีพอมีวาสนาพอที่จะได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็มีแก่ใจที่จะปฏิบัติประพฤติตามถือเอาตามนะตลอดชีวิตถ้าทำได้ตลอดชีวิตก็ขอให้บอกตัวเองเถอะว่านะเราเป็น ชนหมู่น้อยหนึ่งในชนหมู่น้อยนะที่โชคดีที่สุดในสังสารวัฏเนี่ยมีประกันความปลอดภัยไว้พอสมควรมีความสว่างนำทางข้างหน้าไว้พอสมควรนะแต่อย่าหวังว่าจะเป็นไปได้ตลอดไปเพราะเป็นไปไม่ได้